เอาละครับ อย่าท้อ อย่าห่อ อย่าเหี่ยวครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับ ต้องบอกได้เลยครับ ถ้าใครจะไปยังโกดังกับผม หรือในโรงแรมครับ สามารถเปิดใจได้ครับ ก็ต้องบอกว่าไปที่ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code เข้าไป รับรองครับว่าเราจะไปเต็มกระบุงด้วยกันครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกว่าหยิบยกมาก็คือในทางด้านของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็คือไปอยู่กันที่คู่ของดินาโมมินครับกับในทางด้านของรูโดโกเรสและต้องบอกได้เลยครับว่าสำหรับในทางด้านของดินาโมมินกับรูโดโกเรสนะฮะเวลาในการเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นในด้านของรูโดโกเลสครับที่สามารถเอาชนะในทางด้านของดินาโมมินไป แต่ก่อนหน้านั้นครับปี 2024 ครับเป็นในด้านของดินาโมมินที่เอาชนะในทางด้านของรูโดโกเรสไปครับและต้องบอกว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสำหรับในทางด้านของดินาโมมินครับต้องบอกว่าพวกเขาหลุดแพ้ไปถึง 4 เกมครับและเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับส่วนในทางด้านของรูโดโกเลสครับก็ไม่แพ้กันเช่นกันเก็บชัยชนะมาเกมเดียวครับและต้องบอกว่าหลุดแพ้ไป 2 เสมอ 2นะครับผลงานเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าสูสีกันเป็นอย่างมากฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าบ้านใครบ้านมันครับวันนี้ในการที่ดินาโมมินในบ้านเชื่อว่าอาจจะเบียดในทางด้านของรูโดโกเลสได้ยึดใจไปที่ดินาโมมินรับกันครับผมมีสิทธิ์ว่ามันน่าจะเต็มกระบุงครับเพราะฉะนั้นครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยถ้ามาตามนัดลั่นแน่นอนครับพี่ๆครับและอีกหนึ่งตัวครับเวลา 01:45 น.นะฮะเตะพร้อมกันเลยครับก็คือในทางด้านของรินฟิลกับในทางด้านของเชลบอนครับผลงานเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สูสีเบียดกันมาตั้งแต่นัดล่าสุดที่เจอกันเชลบอนเอาชนะในทางด้านลินฟิลไป1-0และก่อนหน้านั้นผลงานในการเคยเจอกันมาจบที่เสมอ 0-0 ด้วยครับผลงาน 5 นัดสำหรับในทางด้านของเชลบอนครับต้องบอกได้เลยครับพวกเขาหลุดแพ้ไปถึง 3 เกมและเก็บชัยชนะมา 2 เกมจาก 5 เกมจาก 5 เกมเนี่ยครับต้องบอกว่าไปจบที่สูงเต็มเวลาถึง 3 เกมครับและจบมุดดินต่ำไป 2 เกมนะเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าเรามาดูในทางด้านของรินฟิลนะครับรินฟิลเนี่ยครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมา 2 เกมจาก 5 เกมแล้วหลุดเสมอไป 2 นะครับแพ้ไปเนี่ยครับต้องบอกว่าแพ้ไป1นะเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าในด้านของรินฟิลเนี่ยผลงานค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วครับแต่เชื่อว่าวันนี้การเจอกับในทางด้านของเชลบอนค่อนข้างที่จะต้องรัดกุมหน่อยถ้าไม่รัดกุมโดนเชลบอนแน่นอนคู่นี้ครับยึดใจให้มองไปที่เชลบอนครับนี่คือศึกฟุตบอล2ตัวสำหรับวันนี้รอบดึกดึกหน่อยอร่อยแน่ชี้ชัดไว้ให้ครับและพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่ได้เดินทางมาหาผมในโกดังสามารถเจอกันได้ครับก็ไปที่ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code แล้วเจอกันโชคดีครับ